สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงปรัชญาความงามจากประเทศญี่ปุ่นที่น่าสนใจ และตรงกันข้ามกับค่านิยมในยุคปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงครับ นั่นก็คือ วาบิ ซาบิครับ ในยุคที่ทุกอย่างต้องดูสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ และถูกถ่ายลงโซเชียลมีเดีย เรามักจะรู้สึกว่าตัวเองต้องสมบูรณ์แบบตามไปด้วยครับ แต่ปรัชญาวาบิ ซาบิ สอนให้เรามองเห็นความงามที่แท้จริง ในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสมบูรณ์แบบครับ นั่นก็คือความไม่สมบูรณ์แบบ ความเรียบง่าย และความไม่ถาวรครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ปรัชญาวาบิ ซาบิคืออะไร และเราจะนำมันมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรครับ วาบิ ซาบิคืออะไรครับคำว่าวาบิ ซาบิเกิดจากการรวมกันของสองคำครับ นั่นก็คือ วาบิ หมายถึงความเรียบง่ายแบบชนบท ความสมถะ และการอยู่อย่างสันโดษครับ มันคือการหาความสุขในสิ่งที่เรียบง่าย ไม่ต้องหรูหราหรือฟูฟ่า ส่วนซาบิ หมายถึง ความงามที่มาพร้อมกับกาลเวลาครับ มันคือการชื่นชมความเก่า ความสึกหรอ หรือร่องรอยของการใช้งานที่เล่าเรื่องราวของสิ่งนั้นครับ เมื่อรวมกันแล้ว วาบิ ซาบิจึงเป็นปรัชญาที่สอนให้เรามองเห็นความงามที่อยู่เบื้องหลัง ความไม่สมบูรณ์แบบ ความไม่ถาวร และความเรียบง่ายครับ แทนที่จะมองว่ารอยแตกบนถ้วยคือตำหนิ วาบิ ซาบิจะมองว่ามันคือส่วนหนึ่งของเรื่องราว และประวัติศาสตร์ของถ้วยใบนั้นครับ แก่นหลักของปรัชญาวาบิ ซาบิ วาบิ ซาบิมีแก่นหลักที่สำคัญ 3 ประการครับ 1. ความไม่สมบูรณ์แบบ ฟุคิงเซน ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบครับ ปรัชญานี้สอนให้เราหาความงามในความไม่สมมาตร ความผิดปกติ หรือข้อบกพร่องต่างๆ ซึ่งทำให้สิ่งนั้นมีเอกลักษณ์และมีเสน่ห์เฉพาะตัวครับ 2. ความไม่ถาวร มุโช ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับ ปรัชญานี้สอนให้เราชื่นชมความงามของสิ่งที่กำลังเสื่อมสลาย เช่น สีที่ซีดจางของผ้า หรือรอยไม้บนเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ เป็นต้นครับ เพราะนั่นคือหลักฐานของการมีอยู่ 3. ความเรียบง่าย คังโซ ปรัชญานี้ให้คุณค่ากับความเรียบง่าย การตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป และการให้ความสำคัญกับแก่นแท้ของสิ่งนั้นครับ นำวาบิซาบิมาใช้ในชีวิตประจำวัน ปรัชญาวาบิซาบิไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตของเราได้อย่างง่ายดายเลย 1. ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองครับ เราทุกคนต่างก็มีข้อผิดพลาดและมีบาดแผลในชีวิตครับ การยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ จะช่วยลดความกดดัน และทำให้เราสามารถรักตัวเองได้มากขึ้นครับ 2. หาความงามในความเรียบง่าย ลองมองหาความสุขในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวคุณดูครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มของคนแปลกหน้า แสงแดดในยามเช้า หรือการได้ดื่มกาแฟแก้วโปรดในตอนเช้าตรู่เป็นต้นครับ 3. ชื่นชมสิ่งของเก่าๆ แทนที่จะทิ้งของเก่าไปลองมองดูว่าของเหล่านั้นได้ผ่านอะไรมาบ้างครับ ร่องรอยบนของเก่าๆ คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่ถูกบันทึกไว้ครับ 4. ลดความคาดหวัง ลองปล่อยวางความคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามแผนครับ การยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จะช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบ และมีความสุขมากขึ้น อย่างไม่น่าเชื่ออย่างไรครับ สรุปคือ ความสงบที่แท้จริงคือการยอมรับครับ ปรัชญาวาบิซาบิเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่าความงามไม่ได้มีแค่ในความสมบูรณ์แบบและความใหม่เอี่ยมเท่านั้น แต่ยังซ่อนอยู่ในความเรียบง่าย และไม่สมบูรณ์แบบอีกด้วยครับ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า การมีรอยร้าวในชีวิต ไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวครับ แต่มันหมายถึงว่าคุณได้ผ่านเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มาแล้วต่างหาก จงรักในความเป็นตัวคุณ ในแบบที่ไม่สมบูรณ์แบบ แล้วคุณจะพบว่าคุณจะรู้สึกสงบและมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น อย่างไม่น่าเชื่ออย่างไรครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ